หน่วยการเรียนรู้ที่ หก ดินในท้องถิ่นของเราค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ หนึ่ง ส่วนประกอบของดิน สอง ชนิดของดิน และ สาม ประโยชน์ของดินค่ะ เรามาดูความหมายของดินกันก่อนค่ะ ดินคือวัสดุธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่ ตลอดจนการสลายตัวของซากพืชและสัตว์ ผสมคลุกเคล้ากันไปค่ะ โดยได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อม อย่างเช่น สภาพภูมิอากาศ สภาพพื้นที่ และระยะเวลาในการพัฒนาที่แตกต่างกันไปค่ะ จึงเกิดเป็นดินหลากหลายชนิด ปกคลุมพื้นผิวโลก อยู่เป็นชั้นบางๆ เป็นที่ยึดเหนี่ยว และเจริญเติบโตของพืช รวมถึงเป็นแหล่งน้ำและอาหารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ในดินและบนดินนั่นเองค่ะ ดินเป็นส่วนสำคัญของการดำรงชีวิต รอบตัวเรามีดินอยู่หลายแหล่งเลยค่ะ ซึ่งดินแต่ละแหล่งนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ นักเรียนเคยลองสังเกตดินในแต่ละบริเวณที่นักเรียนเคยไปกันบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่เคยสังเกตไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาดูภาพของคุณครูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงดินในแต่ละบริเวณค่ะ บริเวณแรกเป็นดินบนภูเขาค่ะ บริเวณที่สองเป็นดินในไร่ข้าวโพด และบริเวณที่สามเป็นดินในนาข้าวนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรกันบ้างไหมเอ่ย เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าดินทั้งสามบริเวณนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ดินสำคัญต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกค่ะ เพราะเป็นแหล่งที่มาของปัจจัยสี่เพื่อการดำรงชีพ ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ ซึ่งได้มาจากดินทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกระบวนการเกิดดินกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตตามภาพนี้เลยนะคะ เริ่มแรก กระบวนการเกิดดิน เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ที่อยู่ตามธรรมชาติ จากที่มีขนาดใหญ่ จนมีขนาดเล็กลง กลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดของดินค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นกระบวนการเพิ่มเติมสารอินทรีย์ให้กับวัตถุต้นกำเนิดดินจากซากของสสารค่ะ อย่างเช่น ซากพืช ซากสัตว์ และมูลสัตว์ ที่มีการสลายตัวตามธรรมชาติ จนกลายเป็นฮิวมัสนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือขั้นตอนของการผสมคลุกเคล้าของวัตถุต้นกำเนิดดินและฮิวมัสค่ะ พวกจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตในดินจะเป็นส่วนช่วยในการสร้างดินด้วยค่ะ นอกจากนี้หินและแร่ธาตุต่างๆที่ผุกร่อนมีขนาดเล็กลงจนกลายเป็นดินทำให้เกิดชั้นดินที่มีสีน้ำตาลดำแยกต่างจากชั้นดินอื่นๆ อีกทั้งมีแร่ธาตุอาหารที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูชั้นของดินกันค่ะ ดูตามภาพของคุณครูนะคะ ดินชั้นล่างสุดเขาเรียกว่าชั้น อา ค่ะ เป็นชั้นของดินดาน ถัดขึ้นไปเรียกว่าชั้น ซี ค่ะ เป็นชั้นของวัตถุต้นกำเนิดดินค่ะ ชั้นนี้เรียกว่าชั้น บี เป็นดินชั้นล่างที่มีการทับถมค่ะ ถัดขึ้นไปเรียกว่าชั้น เอ ค่ะ ดินชั้นที่ถูกชะล้างค่ะ และชั้นบนสุดเรียกว่าชั้น โอ ค่ะ เป็นชั้นอินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ ชั้นของดิน เราจะเรียงตั้งแต่ชั้นล่างสุดขึ้นไปนะคะ มาดูชั้นล่างสุดก็คือชั้น อา ค่ะ ชั้นนี้คือชั้นของหินแข็งชนิดต่างๆ ที่ยังไม่มีการผุพังสลายตัว เป็นชั้นที่เชื่อมติดแน่นมากๆ ใช้พวกขุดไม่ค่อยเข้า ถึงแม้จะได้รับความชื้นก็ตามค่ะ ชั้นต่อไป เรียกว่า ดินชั้น ซี ค่ะ หรือชั้นวัตถุต้นกำเนิดดิน เป็นชั้นของวัสดุที่เกาะตัวกันอยู่หลวมๆ ใต้ชั้นที่เป็นดิน ประกอบด้วยหินและแร่ที่กำลังผุพังสลายตัว ซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบที่เหมือนหรือแตกต่างไปจากวัสดุที่ทำให้เกิดชั้นอื่นๆก็ได้ค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ เรียกว่า ดินชั้น บี ค่ะ หรือชั้นสะสม เป็นดินที่พบการสะสมตัวของกลุ่มแร่ ซึ่งถูกซึม ชะล้าง มาจากดินชั้นบนค่ะ พบสารอินทรีย์ได้แต่น้อยมาก ดังนั้น ดินชั้น บี จึงมีลักษณะเด่นคือ มักมีสีน้ำตาลแดงนั่นเองค่ะ ชั้นต่อไป เรียกว่า ดินชั้น เอ ค่ะ หรือชั้นชะล้าง มีสีจาง เป็นส่วนของดินชั้น โอ ที่น้ำจากด้านบน ไหลผ่าน พากลุ่มแร่ และละลายเอาอนุภาคที่ละลายน้ำไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดินชั้นสุดท้าย เรียกว่า ดินชั้น โอ ค่ะ หรือชั้นดินอินทรีย์ เป็นชั้นดินที่ประกอบด้วยเศษสารอินทรีย์ ซากพืช และซากสัตว์ ดินชั้น โอ นี้ ถ้าเกิดจะพบอยู่ด้านบนสุดของดินเลยค่ะ